เรื่องชีวิตเมียฝรั่งแม่ลูกอ่อนเวลาผิดใจกับผัวทะเลาะเลิกลากันนะคะแล้วบอกตัวเองว่าขอไปพักสมองที่เมืองไทยเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่จะย้ำเสมอ เนาะ เพราะว่าประเทศนอกเนี่ยเขาจะมีสิทธิแม่และเด็กคุ้มครองนะยิ่งเด็กเล็กเนี่ยหลวงจะปกป้องถ้าเกิดผัวร้ายแรงเนาะวันนี้ยายจ๋าก็ได้ไปฟังบ้านคุณชัยก็เดือดโมโหและยิ่งเป็นเรื่องที่พูดคุยกันมาก่อนนะคะบ้านยายจ๋าก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่แนะนำเสมอว่าอย่าได้หาทำอย่าได้คิดว่าเอาตัวเองไปสบายเราคิดว่านั่นคือลูกของมันยังไงมันก็เลี้ยงถูกเขาก็เลี้ยงอยู่แล้วพ่อเขาไม่ทิ้งลูกเขาหรอกแต่ทีเนี้ยในมุมมองข้อเสียของเราก็คือมันเป็นลายลักษณ์หลักฐานนะคะหนึ่งเธอทิ้งลูกไปสบายฉันทำงานฉันมีภาระแต่ฉันต้องเลี้ยงลูกยิ่งลูกเด็ก2 ขวบขวบกว่า2 ขวบอย่างเงี้ยนะเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้มันเป็นหลักฐานที่เข้าข้างฝรั่งมากและฝรั่งบางคนเวลาทะเลาะกับเมียนะคะ หงุดหงิดแล้วเมียบ่นว่าจะไปไทยเอาไปเลยไปเลยบางทีมันก็เป็นแผนของฝรั่งที่จะเข้าล็อกว่าเขาจะทำยังไงเอกสารของเขาจะได้เปรียบหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเขาเลือกลูกมาอยู่กับเขาแล้วอย่าลืมว่ากฎหมายเมืองนอกนะพ่อเป็นคนเลี้ยง 100% นะพ่อแม่ไม่มีความสามารถหนึ่งไม่มีบ้านเราน่ะเสียเปรียบอยู่แล้วถ้าเราโดดออกไปแบบนั้นนะหอบลูกออกจากบ้านหรือ เราหนีลูกไปทิ้งไว้กับผัวเนี่ยเราเสียเปรียบฝรั่งอยู่แล้วนะฮะหนึ่งเราไม่มีบ้านสองเราไม่มีงานสามยิ่งเราหนีไปเมืองไทยสี่แม่ไม่มีสตภาพ เลี้ยงดูเด็กได้นะฮะเนี่ยเขาชนะเต็มๆแถมเช้านี้ทางบ้านคุณชัยแถมเขาเอาออกจากชื่อ ทะเบียนนะแจ้งเขาเรียกว่าฟ้องหย่า เสนอขึ้นฟ้องหย่าแล้วออกจากทะเบียนบ้านอันนี้หนักนะอันนี้คือความรู้เน้นๆว่าณปัจจุบันเมื่อก่อนเราคิดว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะหนีกลับไทยผัวเราจะเอาชื่อเราออกจากบ้านได้เหรอมันผิดกฎหมายไหมอะไรไหมแต่2 วันมานี่เราเห็นเคสว่าฝรั่งกล้าเอาเมียออกจากทะเบียนศพออกจาก บ้านได้ มันก็ มีข้อช่องโหว่หรือช่องให้เรามาเตือนกันว่าควรระวัง แล้วยิ่ง เรามีลูกเนาะ ถ้าเกิดว่าความรุนแรงหรือผัวทำให้เราเครียดทะเลาะหรือว่ากดดันทำให้เราอยู่ได้ไม่ได้นะคะเพราะเรายังไม่ได้ทำงานนะมันจะเป็นจังหวะ เขาเรียกฮอร์โมนช่วงเราคลอดลูกเราอาจจะให้ความสุขผัวไม่เต็มที่อาจจะมาหมกมนอยู่กับลูกจนเกินไปมันก็เลยกลายเป็นล้าวลานนะคะการมีผัวเมียกันถ้าจุดจบประเด็นเล็กๆน้อยๆยายจ๋าก็ย้ำเสมอว่าเราก็ต้องปรับนะคะต้องนึกถึงหัวใจว่าผัวเราชอบแบบไหนเนาะลูกขวบ2 ขวบจะมาบอกว่าโหฉันไม่มีเวลาดูแลผัวเลยและฉันต้องดูแลแต่ลูกเพราะลูกฉันยังเล็กฉันก็เหนื่อยละแรงมาฉันก็หมดแรงแล้วกว่าจะนอนเพราะว่าผัวก็ไม่ช่วยอะไรนะคำนี้ก็ถูกแต่คุณก็ต้องมองตัวเองด้วยว่าเราทำอะไร เราทำให้เขาจนเคยตัวเราทำเองหมดทุกอย่างไม่อ้อนผัวไม่พูดเพราะปลาให้เขาช่วยนะคะ เพราะมันก็ต้องใช้มายาบ้างเนาะ หรือเราจะมาตัดเกี่ยวกับเรื่องการสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียเพราะอ้างว่าฉันไม่มีเวลาฉันเหนื่อย เพราะฉันทุ่มเทให้กับลูกแล้วก็งานบ้านไปหมดแล้วไม่ได้นะคะนี่คือจุดประเด็นของ ครอบครัวที่มีลูกอ่อนแล้วเกิดปัญหาชีวิตที่ฟังหลายๆคนนะหนูก็ผิดแหละเพราะหลังๆมานี่หนูก็ไม่ให้เขายุ่งเลยหลังคลอดมานี่ เพราะมันหงุดหงิดแล้วมันเหนื่อยแล้วเราก็ไม่ได้พักแล้วเขาก็ไม่ช่วยคำว่าฝรั่งไม่ช่วยเนี่ยเอาตรงๆเรื่องเอาลูกหรือว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอาบน้ำอาบท่าจริงๆแล้วเราไม่อ้อนเขาตั้งแต่แรกทีนี้เขาเคยตัววันนี้ก็กลายเป็นหน้าที่ของเราและหนึ่งสิ่งสำคัญบางทีเราไม่ปรับหรือว่าคุยกับเขาเขาก็คิดว่าเราทำได้แล้วหนึ่งสิ่งเราไม่ได้ทำงานนอกบ้านนะคะมันก็เป็นสิ่งให้ฝรั่งมองแบบนี้ ในมุมหัวใจผัวเมียถ้าเกิดเรื่องอะไรรีบปลดล็อกรีบเคลียร์รีบคุยแล้วพูดตรงๆแต่เรื่อง บนเตียงนะคะบอกตรงๆเลยนะยังหนุ่มยังสาวกันแต่ละเคสเรื่องนี้เขาขาดไม่ได้เราก็ทิ้งไม่ได้ถ้าถึงกำหนดแล้วไม่ใช่ว่า จะใช้คำว่าเขาก็ต้องเข้าใจหนูสิหนูฮอร์โมนหลังคลอดลูก หนูก็แย่หนูก็เหนื่อย เขาทำงานเขาก็เหนื่อยเช่นกันนะคะพูดในมุมมองนี่คือการปรับว่าเราจะไปได้ที่ไหนแต่ถ้าถึงที่สุดของที่สุดแล้วยังไงยังไงก็ไม่ลงตัวเราอย่าได้หนีออกจากบ้านอย่าได้ไปเชื่อคำเพื่อนนะบางคนหอบลูกหนีมันไปเลยไอ้พวกประเภทพูดแบบนี้ไม่รู้กฎหมายจริงหรือเขารักดีรักเราจริงเหรอเตือนด้วยความหวังดีหรือประสงค์ร้ายเราต่างหากนะคะหนึ่งหอบลูกออกจากบ้านไปอยู่กับคนอื่นเขาก็รับเราได้แป๊บแป๊บนะฮะสองหอบลูกหนีเมืองไทยผิดกฎหมายผัวแจ้งจับสนามบินนะฮะสามเราหนีกลับเมืองไทยก่อน แล้วปล่อยให้ผัว เลี้ยงลูกพักสมองเหนื่อยไม่ไหวทิ้งก่อนเผื่อกลับไปแยกกันคงดีอันนี้คิดง่ายแยกกันอยู่อาจจะคิดถึงกันอาจจะดีอาจจะไม่ได้เลิกลากัน นะแต่ปัญหาที่อยู่ตรงนั้นไม่ได้เคลียร์หัวใจฝรั่งโหเขาจี้เอาเต็มๆบางคนเหลี่ยม ผลักดันให้เมียกลับไปเหอะพักผ่อนฉันเลี้ยงเองก็ได้คือประชด แถมโยนเงินให้ค่าตั๋วอีกต่างหากนะ one way พอบอกว่า one way เฮ้ยสบายชิวๆเลยชีวิตฉันจะได้ไปอยู่บ้านนานๆนะเพราะฉันมาอยู่นี่อยู่มันก็ไม่ได้มีความสุข 100% ใช่ไหม ลืมไปนะคิดว่าผัวไม่ได้คิดอะไรโยนเงิน one way ให้สุดท้ายอยากได้กลับมาเองฝรั่งฟ้องหย่าตามหลังเมียมาหลายคน มากเสียเปรียบเต็มๆตามกฎหมายแม่ไม่รับผิดชอบลูกนะคะการอยู่ตรงนี้แท้ๆถ้าสมมติว่าทะเลาะกันหรือเกิดเรื่องเราเครียดเราหาหมอเราแจ้งว่าฉันมีปัญหาครอบครัวปรึกษาสมมติว่าเขาจะหย่าจริงๆ2 ปีมันก็เป็น step ที่เดินตามเรื่องราวอยู่ไม่ได้ หลวงก็จะช่วยแม่ว่าถ้าผัวจะหย่าจริงๆ เขาก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายถูกไหม แล้วก็จะมีบ้านหรือสำรองไปตาม step เพราะ บอกเลยว่าอำเภอทุกอำเภอเกี่ยวกับคนที่มีลูกเล็ก เกิดปัญหาครอบครัวเนี่ยเขาจะจิ้งความผิดไปหาที่ผัวก่อนเลยเช็คก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะคะตามลายลักษณ์หลักฐานแล้วเราก็จะขยับมาตาม step เหมือนฉันอยู่ไม่ได้แต่ฉันไม่วางลูก นะแต่เขากดดันฉันทำให้ฉันเป็นโรคเครียดดราม่าบ้างหาหมอบ้าง มันก็จะไป step เขาก็ขยับออกมาที่บ้านพักพ่อแม่และเด็กนะคะมันก็จะไปแบบนี้และนี่ก็จะเป็นของหลวงเนาะที่คุ้มครองเด็กถ้าเราเข้าเป็นจริงๆแล้วมันมีจุดช่วยเหลืออย่างมากตาม step เนาะมีปัญหา ไม่ว่าผัวตุยหรือเลิกกับผัวมีลูกเนี่ยอย่าได้รีบหนีกลับไทยโดยเด็ดขาดคำนี้ยายจ๋าเตือนเสมอเพราะเราจะเสียเปรียบเกี่ยวกับหลักฐานนะคะถ้าเกิดปัญหาเราต้องอยู่เคลียร์ให้มันจบซะก่อน อย่าใช้คำว่าเบรกพักสมองเพราะนั่นคือการสะสมปัญหาเพิ่มหนักกว่าเดิม นะแถมเราไม่มีทางออก เขาพูดมาถูกหมด เพราะเราหนีออกไปแล้ว เราไม่มีเงิน จะถอยหลังมาฟ้องเขาก็ไม่ได้ ถ้ามายกฟ้องเขาเสียค่าทนายนะเราไม่มีบ้านเราไม่มีอะไร จะทำยังไงล่ะ นะนี่คือสิ่งที่ คนไทยเราเสียเปรียบมากๆถ้าเริ่มต้นด้วยแบบนี้ และการแนะนำของเพื่อนๆก็เช่นกันพอถึงเวลามันเรื่องของเธอมันไม่มีใครมายืนช่วยกัน 100% หรอกทุกคนเพราะตัวเองเท่านั้นต้องมีสติอ๋อก็พี่คนนั้นบอกว่าไปเถอะมันไม่มีปัญหาหรอกเผื่อมันจะดีขึ้นเผื่อมันจะคิดถึงมันจะอาจจะไม่ได้เลิกกัน อันนั้นคิดมโนเองทั้งๆที่ปัญหาใหญ่อยู่กับตัวไม่ได้เคลียร์หลายคนมีปัญหาแบบนี้ปรึกษายายนะยายบอกเลยห้ามหนีโดยเด็ดขาดถ้าปัญหายังไม่จบอย่าได้ก้าวออกจากบ้านไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเต็มๆเรื่องคำว่าลูก นะและเราจะเป็นคนเสียเงิน ส่งค่าเลี้ยงดูลูกนะถ้าลูกอยู่กับผัว 100% เต็ม ด้วยกฎหมายที่เขาสั่ง กดดันเด้อยู่ที่นี่ไม่ใช่เหมือนเมืองไทยนะเขียนสัญญาแล้วไม่ส่งก็ไม่เป็นไรฝ่ายเมียช่างมันเถอะเอารอดไปนะแต่ณทีนี้เขาก็มาฟ้องกินอีกทีเนี้ย double อีกระวังระวังแม่เอ้ย